สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสาครดีบูนนะคะ ก่อนที่เราจะทานอะไรลงไปเข้าสู่ร่างกาย เราต้องมีวิธีการสังเกตกันนิดนึงนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนของแท้ต้องเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้เท่านั้นนะคะ และสินค้าต้องมี QR code QR code ตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะสามารถเช็คกับบริษัทได้เลยว่า ผลิตภัณฑ์ดีบูนออกจากตัวแทนท่านไหนไปนะคะ ต้องได้รับการรับรองจากบริษัทเท่านั้นนะคะ ถ้าสินค้าตัวไหนไม่มี QR code แสดงว่าสินค้าตัวนั้นเป็นของปลอมแน่นอนค่ะ และต้องได้รับการรับรองอย.บริเวณข้างกล่องตรงนี้นะคะ และที่สำคัญสินค้าดีบูนจะมีอายุเพียงแค่2 ปีเท่านั้นนะคะ วันเดือนปีที่ผลิตดูได้จากบริเวณใต้กล่องตรงนี้นะคะ ใต้กล่องตรงนี้เลย ส่วนกล่องนี้ผลิตเมื่อวันที่ 15 เดือน 12 2021 นะคะ ควรบริโภคก่อนวันที่ 15 เดือน 12 2023 นะคะ และอีกจุดหนึ่ง จะต้องมีป้ายกลมๆตรงนี้นะคะ เป็นป้ายโมโลแกรมระบุชื่อบริษัทนะคะ เป็นภาษาอังกฤษว่า D Network Worldwide นะคะ และกล่องจะต้องซีลหนาแน่นอย่างนี้นะคะ แกะยากๆอย่างนี้เลย อันนี้คือ ผลิตภัณฑ์ของแท้แน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้เราพอจะมีความรู้กันนิดนึงแล้วนะคะ วิธีการสังเกตดีบูนของแท้ดูยังไง ส่วนวันนี้สาครขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ